โอ้ยเฮ็ดการเฮ็ดงานมาเก็บรังแฟะเนี่ยวะ
ดู
มาหาค่า
เอาไม่ดู
อันนี้ให้
665ดู
หาค่าน้ำหมอกน้ำมันก่อน
เอาโหหาวะ
เว้ย52 55 553 552
เสียดายอีหลีค่ะ
เสียดายเนาะ
ก็สิได้
คือบ่เอารถ
ลงเลย
เขย่ามาเฮ็ดหยัง
ห่วยอย่าเสียหน่อย เขาจำไว้
เด้อ
หูหอเก็บในเด้อขยะนี่หั่นเด้อ ผ้าห่มพับในเด้อเก็บในเด้อ
โอ้
เต็งสอง
หืม
มารยาทมีไหม
มันเนี่ยหลุดของเก่าดีกว่า
เอาขึ้นมา
62 62ให้นะ
62
62 52 62 บ่หนี
บ่หนีดอก บ่หนีเจ๊ดอก
ซ้ำนั่นบ่
บ่หนีเจ๊ดอกบ่
คันมันบ่เบิ้ลหานะมันสิมาต่ำเลยตานี่
เก้า
อีหลี
เก้าใบ เนี่ย เดี๋ยวเต็งหา กักตำหา อันเนี้ย62กี่ใบบ่นี่ หาใบอันนั้น52เท่าไหร่ กี่ใบน่ะ
หาไป
หาไป
เอาใส่เอวเดียวเลย ใส่เอวเดียว อันน่ะเอามาใส่เอวเดียวเออ อันนี้ที่แรกลงไปเก้าใบเนาะ
เดี๋ยว นี่ตัวนี้เนาะ
เออ
เดี๋ยว
เอวเดียวเลย
ข่อยมัก532ว่ะ
ไป
ขายเอี่ยวเลย
เดี๋ยวบ่นี่
เบิด
ขอประกาศหาซีไม่คนเราอ่ะ
หาซี่ก็ไปติงหาเท่านั้นแล้ว
เดี๋ยวแต่กินดิบ
แล้วแต่
ไป
กินดิบบ่
เอาบ่ล่ะเอาไปกลางหาซี่บ่ล่ะ
ว่า
ชม
เราสิกินดิบไปดีกว่า
กินหยังกินดิบหยัง
นะ
เอี่ยวเดียวอีหล
เอี้ยวเดียวอีดี
ี เจ้ากลางหาซี่ข่อยมากลางหาต่ำติล่ะ
เอาขึ้นมาเลยนะทำหาเออ
อันนี้ กินเบิดอัน
จ่ายอันนี้น่ะ
จ้าจะนี่แหละ
ห่วยข่อยเสียรวมหมดเท่าไหร่บ่
19ใบ
10ต่ำเอียว
เออ19 ใบ
เอาไป
9ใบบ่
อืม
ตัวเต็งต่ำนี่ข่อยบ่ได้เอาเด้เนาะ
บ่ จำบ่ได้เอา
19เป็นเท่าไหร่วะ 1 2 3 4 5
จำเจจ่าย
กระจายเลยอะไร
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 19ใบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 3อีก18,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
โอ้เจหลอกเจ้ายี่หลอกใครเจ
7 9เอาไป
เอหลอก
เอี่ยวเดียวอีหลีวะ
เอา
เอาอยู่บ่
เอา
เอาพยายามสิบ่มีหกเทีย ยาวสิบ่มีหกเทีย บ่ขึ้นหกเทียยาว สาม 4 3 3 2 สี่ใบนะ2 2 4
3 2เอา6 4
เจ๊เดินมาเจ๊
น่าสิมี4ป่ะ
เจ๊เดินบ่ มาเดินบ่
เอิร์ธ
ชม
เด่นเขาก็สามารถแสดงหกเห็นอาจารย์ของเรามันสูงนะ
มา
มันอยู่หกสองอย่าง
3 2 2
3อีแล้ว ค่อยเสีย3ตีบาทเนี่ย
3 2 น้ำสี่ใบ
3 2เต็ง 3 10,000ซั่นบ่
สี่ เออหนึ่งสามหมื่นหนึ่ง
10,000เสีย20,000 20,000อันนี้เท่าไหร่ก็
สี่ใบ
4ใบเป็น34,000แม่นบ่44,000
วันนี้พระเอกสิยอมนะเด้อบัด
44,000
1 2 3 4อันนี้
ทีนี้ ยอมบ่
4ใบเนาะ1 2 3 4 5 6
สี่ใบ
เราต้องกินของเราหลายๆเพราะว่าเรากินของเราไป
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อันนี้3 2ไป
3 2
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เต็ง
โอ้ยเบิ่งนี่ ออกดีแท้
เต็งสาม
3เนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะไป
โอเคที่เขย่า
มีแต่3อีดีป่ะ
สามีที่ไหน
6 6สูง6 5เสียงหมู่หมู่ บ่ถือก็ให้รู้ไปตานี่
ยังพยสุ
มาดูกับ6 5ไป
บนนอนมาดูบ่ เก็บให้สะอาด
52ต่ำสอง
มันหนวดนะ
นี่ก็หกหาตัวนี่
4 5 6
เสียหก อันนี้หาสอง ของเจ้าของอันนั้นพูดนะ
มันพูด ท้ายอยู่บนนอน
เจ๊
ว่า
6 6 5
ไปใส่
เต็งต่ำ โต๊ะต่ำสองเนี่ยแค่นี้
ตีว่ายังไง
เอามากัก
เออเนี่ยกักหกหากับเต็งนี่เอา นี่เลยรู้เรื่อง
เต็งต่ำบ่
สี่ใบ6 5สี่ใบ
กักหาต่ำ
6สูงห้าใบ อันนี้ก็ ห้าใบ นั่นแหละเอาไปนี่ให้ต่ำสองเลย
ต่ำสอง สามสี่ห้าเอาเปิด
ไปชม
เดี๋ยว เอาแต่นี้ก็พอละ ตีสาม
พอแล้ว
แนวเหรอ
ไม่เอาแล้ว
เอาของใส่นี่ไว้
ผมชอบสองตัวเดียว ที่เดิมนะครับโจมดู
เดี๋ยว
เดี๋ยวมาใกล้หน่อย
สามสามตัว
FC ไม่เห็น สาม
สี่ห้ามาสเตทฟาสลักบัตรเนี่ย
สี่ห้า
เอา
ตาเนี่ย เต็งตามมานี่คอยได้
เสียหกหกห้า 10,000
กับหกห้า
ยังนี่
อันนี้5,000
3 4 5วัน
สามสี่ห้าได้เต็ม
โอ้ยคือว่าหาสองว่ะ
นะ เอาขึ้นบ้างตาเนี่ย
หาทำสอง
14 ใบ
จบ
4 5 5 5 4 20 60,000
เจ๊เสียนี่เจ๊เสีย
70,000 70,000
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ด 70,000
เสื้อคนนะ
ดีนะเจ๊บ่ขยับ
สิบ่
10,000 20,000
สิออกคักออกแน่แท้ๆไม่ในกระเป๋าก่อน
เสียนี่หมื่นหนึ่ง เสียนี่
1 2 3 4
20,000 30,000
9 10
เสีย 30,000
30,000
4 5 6 7 8 9 10
นี่40,000
หมื่นหนึ่งหมื่นโอ้ 20,000เสีย 20,000
4 5 6 7 8 9 10 2 3 4
จาก 6,000
50,000
5 6 7 8 9 10
60,000
60,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้
ขายเท่าไหร่เจ๊
70,000หก
ครบยัง
ต้องคุณกักหกหาหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้กักหกห้าหมื่นเดียวคืนเด้อ
อืม
หกห้าอันนี้เสียหก5,000ได้ใน10,000
สี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปทำนี่นะ
โอเค อืม
เออถูกต้อง แต่มีหกห้าเนี่ยคอยตัวเต็ม
4 5 3 4 5
เออ เอามาดู
ตัวเก่า
เอ้ยเสียงเสียงข่อยว่ามันเป็นหยังวะ เสียงว่ามีสามมีเอียวมันบ่แม่น
กับห้าสาม
มาทางนี้ไปนะเจ๊ เต็งสี่กักห้าสามบ่
อืม
เต็งสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า รถสี่เอียว
ยื้อสีเอียวนะมานี่บัดนี้ อยู่หาสี่
สี่เอียวห้าใบ สี่สามเอ้าสี่ใบสี่สามสี่ใบ
เอาเปิด
ชม
ห้าสองเอียว มา ไล่ได้บัด
ได้
ข่อยกักหาสามเจ้าขึ้นหาสามข่อยมาหมื่นหนึ่ง
เออ 30,000นะ เอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป นั่นนะ
โอเค
โอเค อันนี้เจ๊ บ่จับบ่หยังเลยป่ะ เจ๊คือสิรู้ป่ะ
บ่รู้ปานใด
<laughs> เฮ้ย เอาหกมาแน่เอาหกมาดู บ่ให้เบิ่งอยู่นะ
ออกดีแท้ต่ำ
เอายังนี่
เอาดูสิ
ไหนคือว่าเจ๊เดินสายเดินสายอย่างนี้เดินสายคือ
พูน ไปหาซ่อมอยู่เฮือนพุ่น
เดินสายคือมาซ่อม
ไปเปิดห้องน้อยลอกลักซ่อมอยู่ผู้เดียวพุ่น
ไป แล้วเสียแน่นอนอย่าใจร้อน บัดนี้แหละบัดจะเบิด
เบิ่นอหย่างวะ
หยัง ติงเยี่ยวบ่
แปดเก้าสิบ
ติงต่ำ
เต็งเอียวมันก็ต้องมีต่ำเอียวตัว
แม่นอยู่ดอก
เออ ไป
ทั้งหมด
10,000เลยนะจากตัว10,000เลย
ทั้งหมด ตัวเต็ง กาก54 ตัว สี่สูงห้าสูง
เอาบ่
บ่เอาดิ
เอาได้เด่นกับข่อย
โอเค
ชม
เดี๋ยว
ได้10
เจ้าอยู่ กัก54
อ่ะ
แล้วก็มา
สี่สูงห้าสูง
สี่สูงห้าสูง อ่ะตอนนี้ อยู่พาปากเด้อพาปากกักสามต่ำ
เดี๋ยว คอยแบ่งเลยเด้อ คอยสิแบ่งมาใส่นี่ตัวมันออกจากขีดมัน อันตัวนี้ใส่สี่ใบเพราะตัวนี้ห้าสูงสี่สูง
สี่สูงเออบัดเท่านี้ อยู่พาปากกักสามต่ำ
โอเค
พาปากกักสามต่ำนะเปิด
ชม ห้าหกสอง
กาก54กินหมดเหมือนเดิม
กัก54 20,000สี่เอาออกมาสักก่อนตัวนี้54นะ
สี่สูงหาสูงเจ้าเด้
นอกนั้น นั่นอยู่สี่สูงห้าสูงเอาออกมาสักก่อนสี่ใบเนาะ
โอ้ สี่ใบ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 14ใบ
เสีย7,000
7,000
ถูกต้องบ่7,000กับอันนี้กัก54 20,000
20,000
ถูกต้องบ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้กัก54หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้54หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหาสูงนี่7,000 14,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14ไป ครบ
เอาวะนี่มาให้
เอาเลยเนาะ
<laughs> เอาเขย่า
ยาวแล้วบาท
ไปดักเจก่อนตอนนี้
ตอนนี้ตาเขาเห็นน่ะมันออกไง หมอดูตาทิพย์
เก้าใบ
หมอดูตาทิพย์
10ใบ
กักดีกว่า ข่าวว่ามีสอง ขานมาสามสามเอียวขาดทุนอีก
ฮะ เต็งหา เดี๋ยว สองบ่ดอกตัวนี้
ห้ากับสองห้ากับสองตรงข้าม
บ่เอาบ่เอาบ่เอา ใส่นี่เลย นี่เลย
เออจังสี่ได้ไหม
สี่เลย
มาบัตรหกห้าเป็นบ่
หกห้าหาสูง
เออจังสี่ได้ไหม
หาสูงนี่สี่ใบอันนั้นมันห้าใบเนาะ
อืม เต็งห้า
ไป
เจ๊เดี๋ยว กักตำสองเนี่ย กักตำสองเนี่ยเอามาเลย
อันนี้เมาโปรดว่าต้องไปจับนี่
อืมเอาโลด
เออเมาเลยก่อนเนาะ เดี๋ยวกักตำสองเนี่ยเอากัก หกห้า แล้วก็ไอ้นั่น
ตัวนี้กา 65
เอออันนั้น
นี่เลย
ทั้งหมดนี่เอาวะ
อันนี้บ่เอาบ่เอาพอแล้วเอาแค่นั้นพอเออแค่นั้นมันจะจำง่าย
เอาแค่นี้วะ
หกห้า หกสูง
65 6สูง
โอเค
เอาตัวนั้นมาติดหาตำ
อันนี้อยู่65เนาะ
เออ
อันนี้อยู่6สูงจำไว้
โอเค
ตัวกาก
กักติดตามหา
ติด มาอยู่หาตำ
โอเค
หาตำ
เมื่อกี้เพกเอาอย่างไป หาสองเต็งหายเนาะ
มาจากไหน
นั่นบ่
บ่แม่นห้าหกห้าหกเต็งห้า ห้าหกเต็งห้า
หาหกเต็งหา
อิหยังเจ้าเต็งลงตำบ่เตะ
โอเค
บ่นะเราจะเอามาต่ำบ่เป็นติ
ตำหา
มาอยู่นี้
เออ
โอเค
หาหกหาหกเต็งหาเนาะ
นะ
โอเค
ตัวนี้เอา
รู้เรื่อง ชม รู้เรื่อง
ตัวนี้อยู่ 6สูงอย่างเดียว
อือหือ
น่ะบอกแล้วคานมาสามเอี้ยวยังวะ
อันนี้นะ อันนี้บ่ถือก็กินอันนี้จะเสียเนี่ย
เคยเสียตัวนี้บ่ ไปตำสาม
3 ใบ4ใบ
แล้วก็กักตำสองนำ
กักตำสองอันนี้มา
จากตำสอง
10,000
นี่มานี่ของข่อยนี่
เอาไป
บอกแล้วคาน
อันนี้
ตำสามกี่ใบนะ
ก็กิน4ใบ
สี่ใบ ตำสามสี่ใบแล้วก็ขึ้นตำสอง10,000เนาะ
อืม
แค่นั้นแหละ
มาแล้วคานออกสามสามเอียวมาอีดีวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาขึ้นตำสอง10,000
ยกขบวนเจ้า
มา
สี่ใบตำสองสี่ใบได้12,000เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้า
เรื่องเสื้อได้มันสอง
แปดเก้าสิบ 11 12 12นั่นน่ะถูกแล้วนั่นบ่ให้มันบ่แม่น
สี่ เออ แม่นได้12,000ลงทุน สี่
สี่ใบ
3 4 12
แปดสามแปดสี่สามสองบ่
2 2 4 8
สี่
12คะแนนถึงแต่12
สี่สามสิบสองมาอีก4,000
อืม
ได้16,000
โอเคอ่ะรู้เรื่องอ่ะ นี่ถึงบ่หลายนี่เบิ่นเอียว
ขยาวแบบนี้ตอนนั้นมันออกเอียงก่อนนะ ก่อนหน้านี้
ไอ้6 5ดิแม่นบ่
เออหกหาเอียงก็652
6 5 2แต่เป็นที่เป็นต่ำบ่ เต็งต่ำ
เต็งห้า เต็งต่ำกับหกห้า
ให้ต่ำสอง
ต่ำสอง 652
แปด ต่ำสอง
อืม
สองเอียวเอาแปดใบ
เดี๋ยว ต้นห้าสองได้แล้วเนาะ
ห้าสอง
อันนั้นหกหาซะอันนี้อยู่หกสูง
หกห้า
นั่นละ
เอา
จัดไป
เต็งห้า ต่ำสองแล้วก็สองเอียวสองเอียวแปดใบ
อืม
โอเค เต็งต่ำ เต็งต่ำมันบ่ลดต่ำสองแล้วก็สองเอียวโอเครู้เรื่องเจ๊เดินไม่เดิน
อืม อืม อืม
ไม่เดิน
ไม่เดินนะ ชม
652ดู
สามสอง
สามสองโอ้
เดินไม่เดินก็ได้กินเท่าเดิม
มาจังไหนเนาะบาทนี่
ถูกเต็งต่ำกับต่ำสอง
ต่ำสองแกไปก่อน
หาใบ
เต็งต่ำ
หมื่นเดียวแค่นั้นแหละสองเอียวมันแปดใบ
10,000 สองเอียวเกือบมันมาสองเอียวอีหลี <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ20,000เต็งต่ำ
อีกหมื่น เต็งต่ำ 20,000ห้าใบ15,000
อันนี้เท่าไหร่ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15สองต่ำเนาะ
เออสองต่ำขั้นละจบ
โอเค
รู้เรื่อง
อ๋อ ลงสูงออกต่ำลงต่ำออกสูงกัน
เอาบ่เอา
เอา
หกหาใส่ก่อนเลยหกสูง ไปหกหาหกสูงนะเจ๊ตอนนี้คอย ใส่ก่อนเลย
ลงน้ำก็ได้ <laughs> หาสาม มักสามวะ
เจ๊เดินเดินมาเดินเจ๊เดินมาเดิน เดินมาเดินตอนนี้
เต็งหก หกสาม
เอาให้ไหน
เต็งสี่
มาเอาเดินก่อนเด้อ
อืม
เดินก่อนเต็งสี่เหรอ ไปมากหกหาเนาะเงินอยู่ เต็งหกตัว
อ่ะเปิดเลย
เปิดดู
เออเลย
สี่ตัวหก
653มาห้อง
6 5 3เนาะอย่างในเจ๊
บ่สองกับสามแต่สี่ สี่
สี่หก
<laughs> เห็นไหม
เต็งสี่
บางทีหกขอก็ได้ให้เก้านี่
เอ้าข่อยเสียหกห้าตัวนี้
ข้อยได้กิน10,000
เอ๊ะ
ข้อยเอามาจากกากหก
เอาเดี๋ยวเอาไปกินก่อนนี่กินไปก่อนกินไปก่อนอย่า
หกห้าเจ้าเท่าไหร่ก่อนงั้น
เดี๋ยว 5,000
โอเค
เดี๋ยวจ่ายมาก่อนจ่ายมาก่อน นั่นน่ะหกสูงเออ จ่ายมาทีละฉาก เออ
ขึ้นกับหกสามข่อยมาไหม เอาเจ๊เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวให้เจ๊ขึ้นมาก็ได้
อันนี้ เจ๊เต็งจริงจี
ขึ้นไปหมื่นเดียว
อ๋อบ่ได้บ่เสียนี่
บ่ได้บ่เสียแต่ต้องจ่าย
อันนี้บ่ได้บ่เสีย
นี่เจ้าก็
เอาขึ้นไป
คอยต้องได้ดิ
มาเจ้าตีขึ้นมาเจ้าตี
เพราะว่าไผเอาหกเข้าไป
นั่นล่ะเนี่ย
เออ
ปุ่นน้ำพระเอกปุ่น
ก็ซ้ำบ่อีมันยุงสี่ยุงสี่ที่เจ้าเอาไปอะ
เจ๊ต้องเสียเต็งหกคอย
เจ้าตัวใจน่ะ
20,000
เจ้าจ่าย10,000นั่นน่ะ
เอาขวามาเต็งสี่
เต็งสี่ก็จะเป็นหยังเจ้าเอาจากเต็งหกมาเต็งสี่หกสามมาเต็งสี่เอ้า
เจ๊ต้องเสีย 20,000
ก็ตีขึ้นนี่ก็ตีขึ้นนี่เจ้าก็เสียนั่นน่ะ
เสีย20,000
เสียหมื่นเดียวนะ จ่ายเข้าไปดี
เพราะว่าเสียเต็งหกหมื่น เต็งหกน่ะ
อันนี้เขาได้เท่าทุน
นี่มันเจ้าเต็งหกอีก20,000 นั่นน่ะ
เอาขวามาเต็งสี่ขอยบ่ได้ติจะเอาขวากาหกสามมาเต็งสี่
ก็ได้แค่เต็งหก
นั่นดิเจ้าก็จ่ายขึ้นน่ะตัวนั้น
ชี้เต็งถือเขาเต็งหกถือดิ
เดี๋ยวเพิ่นงง เอาสิเจ้าจ่ายเต็งสี่เพิ่นไป เอา เนี่ยเอาเนี่ยตัวนี้
เอาเจ้าใจมาเต็งหกเข้ามาก่อน
บ่ ไอเออเจ้าไอเจ้า
ยังไม่จ่ายเต็งหกดิ
เออให้เจ๊จ่ายเต็งหกซะก่อนเพิ่นงงเพิ่นงง
เออเต็งหกก่อนเออเพิ่นงงเอา
ปกตินี่เพิ่นสิจ่ายแค่เต็งหกหมื่นเดียวพอจบเลย
อ่า เออเออ เอาใจมา
เออเอาจ่าย
20,000
20,000
หก 20,000
จ่าย 20,000 เดี๋ยวเจ้าอย่าเผาขึ้นไปเจ้าลงมาซะก่อน
เอาขาดทุน
เออหก20,000
อืม เอาบัดนี้เจ้าจ่ายเต็งสี่เพิ่นไป
ครบยัง เต็งสี่
เออนี่จ่ายเต็งสี่เอาเจเอาไปเต็งสี่เอาเจ้าขึ้นหกสามมาเออ
อ่ะไป ไป เต็งหก 20,000
เอาเจ้าจ่ายหกสามเพิ่นไป20,000บัดนี้ไอ้เจ้าจ่ายเต็งหกเพิ่นไป20,000 เออเออถูกต้องบัดนี้เอาบัดนี้
20,000
ถูกต้องบ่บัดนี้ เออ
ข้อยว่าข้อยได้กิน10,000
แล้วก็เจ้าได้กินนั่นแหละเอาตามแพ้ละเอานี่
สิว่าจังได๋ แต่ว่าข้อยบ่ได้กิน ข้อยก็ต้องได้กิน10,000
ขอใจหกสี่อันนี้10,000กันเด้อหกอุ้ยหกห้า
หกห้า
10,000
10,000
อีก20,000เนาะ
ของนั้นข้อยได้กินอยู่ 63ตัวนี้ก็เท่ากัน
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด
สิว่าจังได๋
10,000 อีก
เก้าสิบ20,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ30,000ครบ
30,000ครบโอเครู้เรื่อง
20